ขุมทรัพย์ ‘มารีน่า’ มีแฟนรวยพันล้าน รับทรัพย์มหาศาลไม่แพ้ ‘มาร์กี้ ราศรี’ เห็นเธอสวยๆหวานๆแบบนี้ ในสมัยที่เธออายุ สิบเจ็ด ปี เธอเคยเข้าประกวด เอเชียนซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม และคว้ารางวัลอันดับสี่มาได้ นอกจากเรื่องการเป็นนางแบบแล้ว เธอยังมีความสามารถทางด้านร้องเพลงอีกด้วย ซึ่งผลงานทางด้านเพลงของเธอนั้น มีทั้งผลงานเพลงเดี่ยวและเพลงประกอบละคร อย่างซ่อนเงารักด้วยนั่นเอง ส่วนด้านหวานใจตัวจริงของสาวมารีน่า โดยชีวิตจริงเธอได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการ เนม ธฤต ภูวนไตร ทายาทโตโยต้าธนบุรี เจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพที่ฮ่องกง และได้มีภาพสวีทออกสื่อให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด สำหรับกล้าชวิน เป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัท หนึ่งจุดหก Development และกำลังมุ่งหน้าทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าหลายพันล้าน และคุณแม่เหน่งอรศรี ฮอนโน ที่ได้ออกมาโพสต์ความในใจถึงลูกสาวทั้งสองและหลานแฝด โดยบอกว่าที่ผ่านมาที่เขียนถึงแต่หลานๆตลอด ไม่ใช่ไม่คิดถึงลูกนะ แต่ในสมองนั้นคิดถึงแต่หลาน เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อคำโบราณ แต่พอได้มาเจอกับตัวเชื่อแล้วว่าคำโบราณมีจริง พร้อมกับเขียนชมความสวยของลูกสาวทั้งสอง ที่ได้ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร ทั้งนี้แม่เหน่งยังได้ช่วยคลายข้อสงสัย ที่หลายคนเคยถามว่าทำไมมาร์กี้กับมารีน่าเป็นพี่น้องกัน แต่หน้าตาไม่เหมือนกัน ซึ่งแม่เหน่งบอกเลยว่าก็เพราะทำคนละที ซึ่งมาร์กี้และมารีน่าลูกรักที่ม้าเขียนหาแต่หลาน ไม่ใช่ไม่คิดถึงพวกหนูนะ คิดถึงมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง ในส่วนของ Cerebellum และ Pituitary ของสมองมันมีแต่คำว่ามีก้าและมีย่า คำโบราณเขาว่ารักลูกเท่าลูกตาล รักหลานเท่าลูกมะพร้าว ม้าไม่เคยเชื่อเลย มาเกิดกับตัวเองเพิ่งรู้ว่ารักลูกเท่าลูกตาล รักหลานเท่าลูกโลก ม้าเห็นหนูสองคนถ่ายรูปลงหนังสือ ออกมาสวยมากจริงๆ หลายคนชอบถามว่าทำไมมาร์กี้กับมารีน่าเป็นพี่น้องกันแต่หน้าไม่เหมือนกัน คำถามนี้ได้ยินบ่อยมาก บางคนก็ถามว่าพ่อกันคนเดียวกันหรือเปล่าคะ เอาละเมื่อหลายคนอยากรู้ก็จะตอบในวันนี้ซะเลย มาร์กี้กับมารีน่าเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันและแม่เดียวกัน แต่ที่หน้าไม่เหมือนกันก็เพราะข้าทำทีละคน